สำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนคลิปวิดีโอของ NingSiri Crochet สามารถอุดหนุนสินค้าของเราได้ที่ ningsiri.com/shop ขอบคุณนะคะ
อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะคะ หนิงก็จะใช้เป็น Cotton Pearl นะคะ เส้นประมาณ 3.5 มิลนะคะ อันนี้ให้ดูขนาดเส้นนะคะ ลักษณะเส้นเขาก็จะแตกๆ มีหลายเส้นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แต่ว่ามันนิ่มมากนะคะ แล้วก็น้ำหนักแบบทิ้งตัวด้วยนะคะ ม้วนใหญ่อย่างเงี้ยประมาณ 190 กรัมนะคะ ถึง 200 กรัม ทีนี้เข็มที่ใช้นะคะ หนิงก็จะใช้เป็นเข็มขนาด 5 มิลนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็น 5 มิลแบบพลาสติกแบบหนิง เป็นไม้ เป็นโลหะ หรือว่าเป็นด้ามซิลิโคนได้หมดนะคะ ที่มันขนาด 5 มิลนะคะ แล้วก็สายวัดค่ะ เพราะอันนี้เราจะถักแบบใช้การวัดเป็นหลักนะคะ แล้วก็เข็มเก็บงาน กรรไกรค่ะ แล้วก็ที่คั่นลายอีกอันนึง แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการถักกันเลยนะคะ นี่นะคะ เราจะเหลือปลายไว้ประมาณ 1 ฟุตนะคะ ยาวๆ 1 ฟุตอย่างนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราบิดนะคะ ให้ด้านปลายไหมนะคะ อยู่ข้างบนแบบนี้นะ สอดเข็มขึ้นมานะคะ เกี่ยวไหมลอดมา การคล้องไหมนะคะ คล้องพาดอย่างนี้ ที่ทำแบบนี้เพราะว่ามันจะทำให้ถักงานไวขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่เป็นนิ้วล็อกด้วยนะคะ ช่วงแรกอาจจะยากๆนิดนึง แต่ว่าพอเริ่มไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะชินขึ้นนะคะ ทีนี้ถักโซ่นะ ความยาวก็หนิงจะทำเขาเรียกว่าอะไร ไซส์ที่เด็กใส่ได้ผู้ใหญ่ใส่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาถักเสร็จแล้วอ่ะมันอาจจะตัวหมวกอาจจะได้ประมาณ 50 51 52 เซนแบบนั้นเลยนะคะ เพราะว่าตัวลายเขาเนี่ยค่อนข้างจะขยายออกข้างนะคะ ทีนี้หนิงก็จะถักตัวโซ่เนี่ยอยู่ที่ 45 เซนนะคะ อันเนี้ยลายแบบนี้นะคะ การถักแบบนี้นะคะ เวลาที่เราใช้ไหมเส้นไม่เท่ากัน อย่างเพื่อนๆใช้ไหมเส้นเล็กเงี้ย ถ้าเราใช้วิธีการถักเป็นหลักนะคะ มันก็จะทำให้เราไม่ต้องมาคำนวณใหม่เวลาที่เราต้องเพิ่มขนาดงานหรือลดขนาดงาน เพื่อนๆจะใช้ไหมขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะจะใหญ่กว่า 3.5 หรือเล็กกว่า 3.5 ก็ได้ แต่ว่าเวลาถักโซ่แล้วก็วัดให้มันได้ 45 เซนนะคะ ถ้าเป็นของเด็กเล็กเลยอย่างเงี้ย ถ้าไม่ใช่ไหมเส้นเล็กนะคะเป็นไหมเส้นใหญ่อย่างเงี้ยก็อาจจะต้องอยู่ที่ลดไปอีก10เซนนะก็อยู่ที่ประมาณ35เซนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นเด็ก ถึงเด็กโตอ่ะเด็กที่มีรอบหัวประมาณ45เซนอ่ะใส่ได้สบายค่ะ อันนี้เดี๋ยวหนิงจะวัดนิดนึง45ยังไม่ถึงนะคะ ที่หนิงใช้ Cotton Pearl เนี่ยเพราะว่า 1 ถักไว 2 คือมันนิ่มแล้วก็ 3 มันอุ่นค่ะก็เลยถักเพราะส่วนมากก็ไม่มีบางอันอะที่ถักไว้ให้ตัวเองซึ่งก็ยังใช้ไม่เก่าเลยนะคะ เป็นไหมชนิดอื่นนะตั้งแต่แบบเริ่มถักอะไรเงี้ยก็ยังใช้จนถึงทุกวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันที่ถักใหม่ๆเนี่ยส่วนมากจะถักแล้วก็ถักสอนในนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ที่เหลือก็บริจาคหมดเลย ไม่ได้เก็บไว้นะคะ ก็จะมีแค่บางใบอะที่ ถักตั้งใจถักไว้ใช้เองอะนะคะ โอเค45เซนนะคะอุ้ย45เซนแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ ใช้ที่คั่นลายคั่น หลักสุดท้ายไว้ก่อนนะ เสร็จแล้วนะคะถักโซ่3หลักค่ะ3หลัก แล้วก็ถักพอ1คอลงในหลักที่5นะคะหรือว่าหลักที่ถัดจากที่เราคั่นลายตรงนี้นะคะ จิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมามี3ห่วง รวบ3ห่วงพันจิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมา รวบทีละ3ห่วง เอ้ยรวบทีละ2ห่วง นี่นะคะ เอาใหม่นะพันจิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมารวบทีละ2ห่วงไปเรื่อยๆนะคะอันนี้มันก็จะเป็นด้านบนของหมวกนั่นเองนะ เพราะว่าหลายๆคนถ้าเอาอันนี้เป็นฐานหมวกเป็นชายหมวกอะไรเงี้ยปัญหาคือบางคนหักแล้วเขาจะมีความล้างตรงนี้นะคะก็จะใส่แล้วมันจะคับใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแก้ปัญหาง่ายๆเลยก็คือให้ตรงนี้เป็นด้านบนหมวกแล้วก็ช่วงปลายนะคะเราสามารถเพิ่มลดขนาดอะไรของเราได้ตามสบายของเราเลยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะไปถักพอ1คอนะคะจน สุด ตัวโซ่นี่นะคะแล้วก็กลับมาพบกันทีนี้ก่อนอื่นนะคะหนิงก็จะย้ายที่คั่นลายนะคะมากลัดตรงโซ่สุดท้ายนะคะที่เรา ถักโซ่3เพิ่มเมื่อกี้ใช่ไหมคะก็ให้มาคั่นไว้ตัวสุดท้ายตรงนี้นะคะเพราะว่าเราจะได้มาจบงานตรงนี้นั่นเองค่ะ เอาละเดี๋ยวหนิงจะไปถักให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถักมาถึง จุดตรงนี้แล้วนะคะ นี่ เราก็จะเชื่อมเขานะคะด้วยการถักลอหอเนาะ จิ้มลงไปในโซ่นะคะที่เราคั่นลายไว้ เกี่ยวไหมลอดมานำห่วงซ้ายลอดมาขวาแบบนี้ เขาก็เชื่อมกันแล้วนะคะส่วนข้างด้านปลายเนี่ยยังไม่ต้องทำอะไรนะคะเดี๋ยว ตอนถักแล้วก็จะลูดเป็นหมวกนะคะค่อยมาจัดการทีหลังทีนี้นะคะหนิงก็จะถักลายพัดแบบง่ายๆนะคะ ลายพัดแบบง่ายๆของหนิงก็คือถักโซ่ 3หลักนะ คั่นลายไว้ เสร็จแล้วเนี่ยถักพอ1คอนะคะลงใน หลักเดียวกับที่ถักโซ่เมื่อกี้นะคะ2ครั้ง1 2แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยเว้น1 2 3เว้น3นะคะ แล้วก็ถักคอทอไปเลยปึ๊บ ใช่ไหมเว้น1เว้น2ขอโทษเว้น2หลักแล้วก็หลักที่3ถักคอทอนะคะต่อมาก็ถักเว้น1เว้น2แล้วก็มาถักพอ1คอ5ครั้งนะคะลงในหลักเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเว้น1เว้น2หลักที่3ถักคอทอ แล้วก็1 2นะคะเว้น2หลักแล้วก็หลักที่3มาถัก ลายพัดนะคะพอ1คอ5ครั้ง ลงในหลักเดียวกันนะคะทีนี้เดี๋ยวช่วงท้ายนะคะถ้าหากว่าเขาไม่ลงล็อกอะไรเงี้ยนะคะก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวหนิงจะ ถักเฉลี่ยให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะถ้ามันไม่พอดีนะ เพราะว่ามันเป็นการ วัดขนาดนะคะเราก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะพอดีไหมหรือถ้าใครจะเซียนกว่านั้นนะคะก็สามารถถักแล้วนับหลักให้มันพอดีกันได้นะคะ นี่นะคะ แบบนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะไปถักนะคะ จนรอบ ตัวงานนะคะแล้วก็มาดูช่วงท้ายๆกันนะคะว่างานมันจะออกมายังไงนะคะ ตอนนี้นะคะมันก็เหลือไม่พอดีนะแต่ไม่เป็นไรนะคะทีนี้เราก็จะเว้น2แล้วก็คอทอใช่ไหมคะ แล้วก็อันเนี้ยมันเหลือแค่หลักเดียวก็คือหลักเดียวไปเลยนะคะไม่มีปัญหา ทีนี้ตรงนี้ค่ะชุดนี้นะคะเมื่อกี้เราถักไว้3หลักนะโซ่3เนี่ยแทนพอ1คอ1หลักใช่ไหมแล้วก็มีพอ1คอ2ครั้งเมื่อกี้ไปแล้วนะคะแล้วก็ ถักพอหนึ่งคออีก2ครั้งนะคะลงใน ช่องเดียวกันนะคะ แล้วก็ รอหอ แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ ในแถวนี้นะคะเพื่อนๆดูไว้นะคะเพราะว่าแถวอื่นๆนะคะเราจะขึ้นต้นเหมือนแถวที่หนิงกำลังจะถักนี้นะคะ โซ่3ขั้นลายนะคะ แล้วก็ถักพอหนึ่งคอ2ครั้ง ลงในหลักเดียวกับที่เป็นโซ่เมื่อกี้ ทีนี้นะคะตรงนี้นะเราจะถักพอหนึ่งคอนะคะจิ้มลงไปตรงที่เป็นคอทอตรงนี้นะคะ นี่ อย่างนี้นะคะตามด้วย นับ1 2 3ก็คือจะเป็นหลักตรงกลางนะคะของลายพัดนะคะเราก็จะถัก ลายพัดนะคะ1 2 3 4 5แบบนี้นะคะ สลับกันไปเรื่อยๆนะคะตรงนี้เราก็จะถักเป็นพอหนึ่งข้อนะคะ1หลัก แล้วก็1 2นะคะหลักที่3ถักเป็นลายพัดทำอย่างนี้ค่ะไปในทุกๆหลักทุกๆแถวนะคะสลับกันไปซึ่งลายพัดเนี่ยเขาจะอยู่ตรงกับลายพัดด้านล่างเลยนะคะ ลักษณะงานที่ได้เป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะไปถักนะคะจนจบแถวนะคะแล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งตอนที่จบงานแถวนี้แล้วก็ขึ้นแถวใหม่อีกหนึ่งแถวนะคะหนิงจะขึ้นให้ดูอีกหนึ่งแถวนะแล้วที่เหลือก็ให้ไปถักให้ได้20เซนนะคะความยาว20เซนแล้วอีก5เซนเนี่ยเราจะเอามาทำเป็นขอบหมวกนะคะเพื่อที่จะกระชับตัวงานนะคะให้มันพอดีนะคะไม่หลวมไปนะคะ ตอนนี้นะคะก็ จบแถวนะคะ ทุกครั้งที่จะจบแถวอะค่ะเราจะต้องถักพอหนึ่งคอ2ครั้งลงใน หลักที่เราเริ่มต้นด้วยนะคะแล้วก็ จบแถวไป เพื่อนสังเกตดูนะคะเนี่ยค่ะก็จะมีพอหนึ่งคอใช่ไหมคะ ขั้นไว้ตรงกลาง ลายพัดเขาก็จะตรงๆกันนะคะ สำหรับมือใหม่ก็คั่นลายไว้ก็ช่วยได้นะคะสำหรับการจบงานของเรา ขึ้นต้นเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ ถักพอหนึ่งคอนะคะ ไป2ครั้งลงในหลักเดียวกัน แล้วก็ตรงนี้ค่ะพอหนึ่งคอมันก็จะตรงกับพอหนึ่งคอข้างล่าง ลายพัดนะคะก็เหมือนเดิมตรงหลักที่3ตรงกลางลายนะคะ ก็ถักเป็นลายพัดเนี่ยค่ะต่อไปเลย เราก็จะถักแบบนี้นะคะ ทุกๆแถวเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะคะ เมื่อได้ความยาวตามที่เราต้องการเพื่อที่จะได้ดูวิธีการจบงาน แล้วก็วิธีการขึ้นขอบหมวกกันด้วยนะคะ ลายที่ได้มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเมื่อเราถักมาถึง หลักสุดท้ายชุดสุดท้ายที่ได้20เซนแล้วนะคะ เราจะถักขอบหมวกนะคะ หนิงก็จะถักโซ่3แล้วก็พอ1คอนะคะ ไปที่หลัก ข้างล่างอย่างนี้ เนี่ยค่ะ ตรงไหนที่มีหลักให้ถักนะคะ แล้วก็ถักเป็น พอหนึ่งคอไปเลยนะคะ ถักแบบนี้นะคะไปจนรอบนะคะ แล้วก็กลับมาพบกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะดูวิธีการขึ้นลายในแถวต่อไปด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถักมาถึงหลักสุดท้ายเนาะ นี่ค่ะทำการรอห่อไปเลยนะคะ ทีนี้หนิงลองสวมแล้วนะคะ ก็ไม่หลวมนะก็พอดีเลยนะคะ ทีนี้ก็จะถัก เลยตั้งใจถักว่าเป็นลายพอหนึ่งคอไปเลยนะคะ จนถักจำนวนแถวนะคะ ก็คือเราวัดนะคะว่ามันได้25เซนหรือยังนะคะ ถ้าได้25เซนเราก็พอนะ ก็จะประมาณ 1 2 3 ประมาณ 4-5 แถวนะคะ ประมาณนั้น เดี๋ยวหนิงลองวัดให้ดูก่อนนะ โอ้ช่วงนี้แมวกินเก่งมากๆ ตอนนี้ได้22แถวนะคะ ได้22แถว เวลาเพื่อนๆจบงานนะคะ ก็จบเหมือนที่หนิงจบเมื่อกี้แล้วก็ขึ้นงานด้วยโซ่3ถักไปเรื่อยๆนะถักแล้วก็วัดไปเรื่อยๆให้ได้25เซนแล้วเราค่อยกลับมาพบกันนะคะ ดูวิธีการจบงานนะคะ เก็บปลายไหมแล้วก็วิธีการเย็บนะคะ ให้เขาเป็นหมวกนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะหนิงถักได้ความสูงตามที่ต้องการแล้วนะคะ แล้วก็ตัวขอบก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะจบงานนะคะ พอเราห่อเสร็จแล้วเนี่ย เราเกี่ยวไหมมาอีกครั้งหนึ่ง ดึงให้แน่นนะคะ ตัดปึ๊บ อันนี้ไหมเหลือประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะใช้เข็มนะคะในการเก็บงานกัน สอดเข้าไปตรงนี้ ย้อนเข้ามาด้านในนะคะ เพื่อนๆจะได้ยินเสียงก๊อกๆแก๊กๆนะคะ ก็คือแมว ข่วนกล่องนั่นเองนะคะ ต้องขอโทษด้วย นี่นะคะ เราก็จะสอดไปตาม หลักต่างๆนะคะ หนิงก็จะ พันหัวเข็มสักนิดนึง แล้วปลายที่เหลือนะคะ เราก็เก็บได้อีกนะ พอมันเหลือสั้นเราก็ใช้เข็มนำร่องไปก่อนเลย แล้วค่อย เก็บใหม่นะคะ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้นะคะ หนิงก็ จะเย็บนะคะ เหลือยาวๆอย่างเงี้ยบ้านใครเลี้ยงแมวแล้วก็ <laughs> ถักงานด้วยจะรู้นะคะ เวลาเราถักแล้วมันห้อยๆอะค่ะ เขาชอบมาเล่นนะหนิงก็เลยต้องม้วนๆเก็บไว้แบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะ ตรงเนี้ยที่เราไม่ได้เชื่อมกันไว้แต่แรกนะคะ เราก็ เย็บไปเลยปึ๊บ เชื่อมกัน นะคะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วก็ 3หลัก เย็บขึ้นลงขึ้นลง อย่างนี้นะคะ ให้มันอยู่ในช่องนะคะ อย่าให้มันโดนตัวงานถักนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันรูดยากค่ะ ให้อยู่ช่องระหว่างหลักแบบนี้ไปนะคะ วิดีโอก็จะมีทำ กลางคืน ดึกๆนะคะ บางวันก็หรือไม่ก็แบบอย่างเงี้ยค่ะ กลางวันเพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงแบบเสียงนกนะคะ ที่บ้านนกเยอะมากๆค่ะ ไม่รู้พันธุ์ไหนเป็นพันธุ์ไหน เพราะว่าตอนนี้ตรงนานะคะ ก็เริ่มแบบมี รวงข้าวมานิดนึงอะไรเงี้ย เขาก็จะมาจับจับจับ กินดอกข้าวกันนะคะ ยิ่งช่วงข้าวแบบเริ่มเหลืองนี่โหเสียงนกกระจอกเทศแบบ เยอะมากๆใช่ไหมเรียกนกกระจอกเนาะไม่ใช่นกกระจอกเทศนี่นะคะเขาก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็ค่อยๆลูดนะคะ ลูดเสร็จเนี่ย พยายามจับจีบนะคะถ้าเราทำเท่าๆกันเนี่ยจริงๆไม่ต้องจัดเยอะเขาก็จะเป็นจีบๆให้เราอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ เราก็สอดเข็มเข้าไปตรงช่องว่างตรงนี้นะคะ กลับหมวกมาปึ๊บนะคะ เพื่อ อันนี้ดึงให้แน่นนะข้างในก็จับเป็นจีบเหมือนกัน ดึงให้แน่น อย่างนี้นะคะ แล้วก็เย็บนะคะ ให้มันชิดๆตัว ช่องว่างนะคะ นอกจากจะทำให้ช่องว่างมันชิดกันแล้วนะคะ ตัวจีบเนี่ยค่ะก็จะเป็นอมตะด้วยนะคะ มันก็จะเป็นจีบอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าเรา เย็บเขาไว้นะคะ ตัวไหมแข็งแรงหนึ่งเลยดึง ค่อนข้าง ตึงๆแรงๆแน่นๆนะ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะพันหัวเข็ม อ๋อไม่แกล้งกันลูก นี่นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ ซ่อนปลายไหม ให้เรียบร้อยนะคะ กลับงานนะคะเดี๋ยวเรามาสรุป ขนาดงานที่ได้นะคะกับจำนวนไหมที่ใช้กันค่ะ ถักเสร็จเรียบร้อยนะคะมาเช็คขนาดกันนะคะขนาดนี้ก็จะวัดประมาณช่วงกลางๆหมวกแบบนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ52นะคะรอบเลยแต่ว่าเด็กก็ใส่ได้นะ แล้วก็วัดความสูงของหมวกปึ๊บ อยู่ที่26ครึ่งนะคะ26ครึ่งเลยทีเดียวนี่นะคะ ก็เป็นลายแบบไม่ยากมากนะคะแล้วก็เด็กๆใส่ได้ด้วยนะคะผู้ใหญ่ก็ใส่ได้ค่ะใส่ในเมืองไทยได้เลยแต่ว่าถ้าไปใส่ลุยหิมะ อันนี้ก็น่าจะไม่เหมาะเพราะมันจะมีช่องว่างอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ จะซื้ออุปกรณ์นะคะก็ซื้อได้ที่ ningsiri.com/shop หรือว่า NingSiri Facebook Fanpage นะคะหาไม่เจอหรือว่าติดขัดตรงไหนนะคะเขียนคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้นะคะเพื่อที่จะได้ตอบคำถามเพื่อนๆนะคะและหนิงก็จะเอาลิงก์ต่างๆมาแปะให้นั่นเองค่ะส่วนใครที่ อยากจะพูดคุยหรือส่งผลงานนะคะให้หนิงดูนะคะก็ส่งไปที่หนิงสิริ Facebook Fanpage ได้เช่นกันนะคะก็เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะขอบคุณมากๆเลยแล้วก็เราพบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะว่าหนิงจะมีอะไรมาฝากอีกนะคะสวัสดีค่ะ